พอดีครับพอดีพอดี
ไส้หอยครับ
เราใส่ไปเลยครับพ่อไปก่อนเลยนะครับ ข้าวคั่วหอมมาก ใส่หลายเส้น ใส่เยอะก็เปรี้ยวเยอะคลุกเคล้า ลองดูครับพ่อลองชิมดู สวัสดีครับพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส.สมลุยตามติดชีวิตพ่อลูกอ่อนนะครับ วันนี้นะครับพ่อพ่อจะไป เอาวัตถุดิบนะครับ มาทำ เขาเรียกว่าก้อยหอยนะครับ หัวปลีนะครับ เมาอยู่ที่นานะครับใกล้จะถึงแล้ว ครับก็มาถึงแล้วนะครับพ่อพ่อนี่ครับ เถียงนาน้อยคอยรักครับ <laughs> เถียงนาน้อยคอยรัก ตรงนี้นะครับ บรรยากาศครับ โอ้ปกตินี่ดวงอาทิตย์จะตก ประมาณตรงนั้นนะครับพ่อ สวยมากนะครับตอนเย็นๆอันนี้จะเป็นภูเขานะครับ ทอดยาว เดี๋ยวจะอยู่แถวๆนั้นนะครับต้นกล้วยปะนี่ครับพ่อ ตัวนี้ <laughs> โอ้โหกล้วยไม่ได้ใส่อะไรเลยครับมีแต่ป่านี่ครับ หัวนี้น่าจะพอดีครับเล็กๆตรงนู้นหัวใหญ่ครับนู่นครับนู่นหัวใหญ่แล้วก็ฝั่งนู้นอีกครับต้นนั้นครับต้นนั้น มีหลายต้นอยู่ครับแต่ว่า เราจะเอาหัวเล็กนี่แหละเดี๋ยวกินไม่หมดครับพ่อ ชุบ นี่ ได้แล้วครับพ่อ นี่ครับอยู่ตรงนี้ นี่ครับพอดีครับพอดีพอดี ตรงนี้อัพโอ้โห ได้มาแล้วครับ รู้จักไหมเขาเรียกอะไรเนี่ย สร้อยหอย
ไส้หอยครับ
<laughs> สร้อยหอย
ไส้หอย ไส้หอยค่ะ
นี่แหละสร้อยหอย เดี๋ยววันนี้ป๊าป๊าจะทำเมนูอะไรนะ
<laughs>
ก้อย อะไร
ก้อยหอย
ก้อยหอย ใส่หัวปลีใช่ไหม
ใช่ ป๊าสีอะไรก็ได้เหรอ ขายเป็นพวงเลยครับ
ก็พ่อพ่อแม่แม่ดูอยู่นี่น้ำลายแตกแล้วนี่
ขายเป็นพวงค่ะ
เรา อยู่เป็นครอบครัวครับ แล้วทำกับข้าวหรือทำอะไรก็จะวุ่นวายหน่อยครับ ส่วนมากเขาจะใส่กับ ส้มตำนะครับตำป่าหอยชนิดนี้ เรียบร้อยแล้วนะครับพ่อซอยเรียบร้อยครับ
แล้วหนูก็สิค่ะเดี๋ยวหนูก็ ค่ะอยากกินค่ะ
เดี๋ยวพ่อจะมาสับปลีนะครับ
ผู้บ่าว ผู้บ่าว
ก็
สองไม่ดีกว่า
ชีวิตพ่อลูกอ่อนก็จะประมาณนี้ครับ วุ่นวาย
มันเป็นยังไงคะรสชาติ
นี่ครับ ก็ใส่ไปเลยครับพ่อตอนนี้ก็ เรามาหาวัตถุดิบต่อครับ ลืมอะไรนะพี่ปังใบผักใช่ไหม
ไปค่ะ
ใบผักอยู่ไหน อยู่นี่ครับพ่อนี่ หน้าบ้านครับ หน้าบ้านเราต้องสอยเอาลูก
เก็บเลย
ห้ามดึงสอยเอา
สอยเอาอุ้ยมีหอยทากด้วย
ถือให้หน่อย
โอเค
นี่ฝากพี่ปังถือไหนหันมามองกล้องหน่อย สวัสดีครับพ่อก่อน
สวัสดีค่ะ
<laughs> ยัง มาพ่อปรุงกัน เราก็พริกลงไปก่อนเลยนะครับ ใส่ลงปริมาณครับ สัก 2-3 ช้อน ข้าวคั่วหอมมาก ใส่หลายเสียบหลาย ครับ แล้วครับพ่อ นิดนึงครับ มะนาวครับ ใส่เยอะก็เปรี้ยวเยอะ ครับ คลุกเคล้า ลองดูครับ ครับสีสันเห็นไหม ลองชิมดูครับ ใส่พริกอีกนิดนึง ข้าวคั่วอีกน้อยนึง เสร็จแล้วนะครับนี่ครับ เดี๋ยวพ่อลองชิมดู อร่อยแล้วครับ ใส่ผักลงไป เก็บแล้วจำแล้ว อ่ะเสร็จเรียบร้อยครับตักเลยครับทีนี้ ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ